สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวินจิตประสงค์ อยู่โรงเรียน Joseph Ayutthaya บทอาขยานที่ผมจะมาท่องบทปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อย ร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเถิดตน พ้นรำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรวิยาไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดดูไว้ ไม่ไร ผล ยามยากแสนแค้นครับ ไม่อับจน ได้เรียงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยกชีพยับ รับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้เกิดแต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน บทอาขยานที่ผมจะมาท่องบทสังทองตอนกำเนิดพระสัง เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวิน ทุกเวลา จะใคร ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้า เป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณลำลบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวกัน ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดานพระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมรอดสอดดู ทั้งซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมาก็หา ไม่ ออกจากสังพรันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไรตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินรอบรับขยับเนียง เรียวดูผู้คนชนนีจะหนีเข้าสัง กำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพรางไม่ห่างดู ขอบคุณครับ